เอ่อ น่าจะอ่านว่า eel แหละ แต่พี่ขอเปิดให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันอ่านยังไง อ่ะ ฟังนะครับ หนึ่ง สอง สาม
Eel.
eel
Eel.
แล้วไหนภาษาไทยอ่ะ
เอว
อะไรนะ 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 อะไรนะ
เอว
เอว คุณไปเอวตรงนู้นเลยนะครับ คุณไปเอวตรงนู้นเลย ใครที่อยากเห็นเจ้ารูปหล่อคนนี้กลายร่างนะครับผมกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับผมเด้อกดแล้วหรือยัง กดแล้วใช่ไหม ไปดูเขากลายร่างกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคนผมทศพลนะครับผมและในวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Roblox แบบ Wacky Wizards เองนะครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาเจอกับ เย้ยเย้ยโอ้นี่มันอะไรกันทำไมหน้าถึงสั่นโอ้ โจ โอเคทุกคนมาเราไปหาวิธีจับกบกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค ไปทุกคนเราไปดูวิธีการจับกบกันดีกว่าจับกบยังไง อ่า วิธีการจับกบห้าขั้นตอนหนึ่งนะครับผมจะต้องมีตะข่ายจับ สองเนี่ยต้องอ๋อโอเคทุกคนพี่รู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจับกบยังไงนะครับเราต้องมีตะข่ายจับพอมีตะข่ายจับแล้วเนี่ยเราก็ต้องถืออย่างนี้นี่นะฮะต้องต้องเป็นสไปเดอร์แมนอ่าพอเป็นสไปเดอร์แมนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องซูมเข้าไปใกล้ๆที่หน้านะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆที่หน้า นี่นะฮะอ่าแล้วเราก็ต้องเราต้องเปิดเพลง เออเพลงไม่ขึ้นฮัลโหลเพลงเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อน เฮ้ย นี่ก็คือวิธีการจับกบนั่นเอง เอ้า ไม่เหมือนยังไงเหมือนจะตายดู วิธีการจับกบที่แท้ true อ่า Who you นายนายใครนะเขาไม่ได้ถามว่านายเป็นใครนะเขาถามว่านายใครไปคุยกับหัวหน้าสิหัวหน้านี่ไง Goblin Leader โอเคเขาบอกต้องการอะไร โอเคเราก็ถามเขาไปนะครับทุกคนว่าเออ นายเนี่ยปรุงยาอะไรบ้างเฮ้ยยาอย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฉันหิวมากเลยโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจะให้อาหารนายเองโอเคและอาหารโปรดของเขาก็คืออะไรครับ Bring me spicy stew ฉันต้องการซุปที่เผ็ดร้อน
ผมอยากเล่นฟังกี้
เออเดี๋ยวเราเอาพริกเข้าไปก่อนนะอ่ะพริกนะครับท่านผู้ชม โอเค นี่ ได้มาแล้วเอาไปเลยฉันให้นาย ชึบโอเคทุกคนเขากินเข้าไปแล้วนะฮะ อุ้ยเป็นยังไงบ้างอะ เป็นยังไงบ้างสุดยอดแห่งความเผ็ดอืมนี่มันอร่อยมากอย่าลืมป้อนคนอื่นๆด้วยนะเขาบอกว่าตุ๊กแกแต่ละตัวไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะโอเคโอเคเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กแก พี่เรียกกอบบินว่าตุ๊กแกเฉยเลยไปแชทโอ้ย โอเคคือเมื่อกี้เนี่ยคนนี้เนี่ยเขาได้แล้วนะครับผมเราเออเอาพริกไปให้เขานะครับผมก็ได้มาแล้วหนึ่งนะอ่ะเด็กน้อยคนนี้นะทุกคน goblin kid หรือว่ากอบลินเด็กนะครับทุกคนต้องการ noodle stew นะครับผมหรือว่าซุปนี่นั่นเองอ่า noodle นะครับทุกคนทำไม noodle มันถึงโอ้โห <laughs> มันเริ่มเลยวะ noodle แม่เป้งว่ะแชทอ่าโอเคเอาไปเลยเด็กน้อยนี่เนี่ยคือสิ่งที่นายต้องการหรือเปล่า ขอลองหน่อยนะ อืมอร่อยมากเลยมนุษย์กอบลินตัวเล็กบอกว่าให้เอาอะไรมาที่จะทำให้ฉันเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมอ่ะนี่เลย Giant Ear นะครับทุกคนหรือว่าหูยักษ์นั่นเองเอาไปเลยเห็ดหูหนูเนี่ย อืมทุกคนตอนนี้เนี่ยฉันตัวใหญ่ขึ้นแล้วเห็นหรือเปล่าล่ะว่าฉันตัวใหญ่ขึ้นแล้วไหนว่านาย
กอบลินท้องคลอดต้องให้น้ำยาอะไรนะพี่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 
นายยังหน้าตาเหมือนโยดาโยดาโยดา โยดา เฮ้ย หืมเขาอยากที่จะกินถั่วนะครับผมคนเนี้ย โอเคอยากได้ถั่วใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวจัดให้อ่ะถั่ว นี่ เอาไปกินซะ นี่นะคือสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ขอลองกินหน่อยนะคะ ว้าวอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะพี่เดานะครับผมนะครับโอเคต่อไปกันเลยคนนี้โอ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 ้นายน่ะดูอร่อยดีนะขอกินนายแล้วกันเอ้าเฉยเลย เอ้าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปผสมตัวเองนะ เออจะผสมตัวเองได้คือเราต้องใช้ fairy เหรอ หรือว่าเราต้องไปเอาน้ำยา ของ fairy มากินหรือเปล่าฮะเราถึงจะได้ตัวเล็กไง เออเดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่ง สอง เออสาม สี่อันน่าจะพอนะเออแล้วเราก็กินเข้าไปใช่ปะ เชื้อแล้วเราก็ตัวเล็กลง พี่ทำถูกไหมเนี่ย โอ้ อ่ะกินไหม โอเคฉันขอลองหน่อยแล้วกันนะ อืมในที่สุดก็ได้กินอาหารสักทีขอบคุณมากเลยเจ้ามนุษย์โอ้โหเสร็จแล้วนี่ไงแล้วเราก็ได้กบย่าง กบเอ้าทำไมแล้วพี่จะกินกบย่างยังไงอะ เสร็จแล้วไม่ใช่หรอหรือว่าต้องคุยกับหัวหน้า ขอบคุณมากเลยมนุษย์โอเค นี่น่ะ กอบลินก็อยากที่จะให้อาหารว่างกับพวกนายเหมือนกัน โอ้ไหนล่ะอาหารว่าง ฉันต้องการอาหารว่าง อ๋อหรือว่ามัน <gasps> Oh my god ทุกคนครับผมตอนนี้พี่ได้อาหารว่างมากินแล้ว โหตัวเขียวเขียวอือเลยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณน้องพัฒนาพลที่โดเนทมานะครับผมขอแนะลองหน่อยแล้วกันนะอ่ะเอ่อกบ นะครับ กบบวกแมงมุมดูที่ทุกคนกบแบบแมงมุมจะเป็นอะไรอ่ะ Frog Spider อ้าวยังไม่รวมกันน่าจะไม่มีอะไรนะ กบบวกแมงมุมบวกปลา อ่า Spider Tadpole นี่แหละลูกออสเหรอ โอ้ เอ่อ ลูกออสคุณไฝขึ้นนะฮะ เอ่อนี่
พี่เปลี่ยนแมปตอนไหนอะอะอะ
<laughs> ลูกออสไฝขึ้นอย่างนี้แหละฮะ อุ้ยแต่มันคืออะไรอ่ะเขาติดเชื้ออะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เออเราอาจจะต้องเอายาแก้ก่อนทุกคนไฝนี่น่าจะแพ้อะไรอ่ะ น่าจะแพ้นี่ไงไฝน่าจะแพ้หมีนะครับทุกคนเอาหมีผสมเข้าไปชุบ อ่าได้เป็น tadpole mount โอเค อ่ะดูกันนะฮะว่าจะแก้ไฝได้หรือเปล่า อ้าว ฮัลโหล อ้าวอ๋อโอเคกลายเป็นว่านี่น่าจะเป็นวิธีแบบโบราณนะครับท่านผู้ชมเอ่อเป็นการแก้ไฝโดยการให้หมูมากินนะฮะ ให้หมูมากินไฝเหรอครับโอ้โอ้ โอ เอ็ม จี อะไรอะกบบวกไม้ไผ่จะได้ปลาไหลเหรอเฮ้ยอันนี้พี่พี่พี่หามานานแล้ว กบบวกไม้ไผ่ นี่ไง เอ เอ เย มันอ่านว่าอะไรทุกคนอิวใช่ไหมมันอ่านว่าอิวใช่ไหมประเด็นนะฮะพี่สงสัยละ เอ่อน่าจะอ่านว่าอิวแหละแต่พี่ขอเปิดให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามันอ่านยังไงอ่ะฟังนะครับหนึ่งสองสาม
Eel.
eel
Eel.
eel
Eel.
เออเหมือนเหมือนกับว่าเวลาคุณเดินไปแล้วคุณเจอเอ่อตัวอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดอะแล้วคุณก็
Eel.
eel นี่ครับ eel ไหนเราขอลองภาษาภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาโปรดของผม
イール。
โคตรเท่
イール。
อีหรือว้าวแล้วไหนภาษาไทยอ่ะ
เอว
อะไรนะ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 
เอว
เอว เอว คุณ คุณไปเอวตรงนู้นเลยนะครับ คุณไปเอวตรงนู้นเลยนะครับผม คุณมา ไม่ไหวภาษาไทยนี่ไม่ไหวจริง
เอว
ภาษาไทยนี่คือไม่ไหวจริงๆเอว โอ้ยปวดหัวปวดหัวอ่ะลองดูเอวเป็นไงฮะ โอ้ยโอ้ยทำไมมันลื่นมันลื่น อ๋อมันเอวไงมันเอวมันก็เลยลื่นโอ้ โอ้โอ้ยเอว เอว โอ้อะไรวะเออ เออตอนนี้นะฮะเออไม่ใช่เอวธรรมดานะฮะอันนี้ขออนุญาตนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่เอวธรรมดาอันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เขาเรียกว่า
เอวโยก เอวโยก
ไม่อยากเป็นคนหล่อที่ชนะใจ
ขออนุญาตนะฮะทุกคนช่วยกันปรบมือให้เอวหน่อยนะฮะเอวโยกได้ ปรบมือครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองทำตามน้องหนูดีหน่อยนะฮะหนูดีบอกว่าหม้อบวกนกเนาะอ่ะหม้อบวกนกอ่ะซึ่งเราเนี่ยตอนนี้เราเป็นเอลอยู่เห็นไหมนะฮะ Rocket Ship เราอาจจะส่งเอลไปดาวอังคารได้ก็ได้นะ เอล no
ครับอยากโดเนท
อุ้ยโอ้ยสเต็กของคุณจ้าสเต็ก ทุกคนเอลเป็นไรอะ ตุ้มเกิดเป็นก๊กออกคัน โอเคอันนี้อันนี้คือจะทำให้กบมันเรืองแสงได้ใช่ไหมเอารังผึ้ง บวกกิ้งก่าบวกกบนะโอเคกบ รังผึ้ง กิ้งก่า Frog Rainbow Body อ่าได้แล้วทุกคนคราวนี้ได้แล้วครับ นี่แหละ กบนี้คือกบอะไร เสียงกลองมาครับทุกคนตอนนี้คิดในหัวได้เลยนะครับทุกคนคิดในหัวได้เลยนะฮะกบต่อไปนี้คือกบชนิดไหนทุกคนกบชนิดไหนฮะ กลอง มา โอ้ชัดเลยทุกคน กบปากกังน้ำสไตล์
오빤 강남스타일.
อ่ะ กังน้ำสไตล์กบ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 ปากกังน้ำสไตล์เฮ้
ソソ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 。